สวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับตัวนี้เป็นเคสลูกค้าเขาส่งมาซ่อมเนาะเป็นตัวแอมนะครับตัวนี้เป็น TB21 บวก F เนาะอันนี้ลูกค้าเขา น่าจะโมนะครับน่าจะโมL นี่นะครับเนาะนะครับน่าจะโม L นี่ชุดนี้เนาะแต่ทีเนี้ย ตอนนี้นะครับเนี่ยผมแล้วพอโม L พอใส่เสร็จปุ๊บทีเนี้ยแล้วก็เสียงมันไม่ดังเลยนะครับเนี่ยนี่ผมเอามิเตอร์วัดนะครับ เนี่ย นี่นะครับเพื่อนดูนะครับ เนี่ยแสดงว่ามันคู่เนี้ย เนี่ยมันช็อตกันอยู่เนี่ยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าช็อตตรงไหนนะฮะ มันก็เลยทำให้ ระบบมันตัดนะครับเสียงมันเลยไม่ดัง นะครับ ตัวนี้ประเด็นคือเดี๋ยวเราต้องหาว่ามันช็อตตรงไหนนะเพื่อนนะเนี่ยวิธีวัดก็คือเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ ก็มันจะมี เนี่ยข้างนี้ช็อต output ข้างนี้ช็อต ไม่รู้ช็อตตรงไหนไม่แน่ใจ แต่เราไล่ถอดออก เนาะนะครับ มันจะมีตรงไหนตะกั่วช็อตกันตรงไหนแถวนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไล่ดู นี่คือเป็นวิธีแก้เนาะกรณีถ้ามันมีปัญหาเนาะ มิเตอร์ไล่ วัดดูนะครับ เนี่ยเราถอดอะไหล่ออกหมดแล้วนะครับ ช็อตฝั่ง ช็อตตรงนี้หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับไม่แน่อาจจะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าตรงร่องระหว่างที่มันแบบเชื่อมเข้าหากันเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อน ผมว่า นี่อาจจะตรงนี้เนี่ยแถวๆนี้เนี่ยผมว่านะเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะครับตรงแถว ตรงนี้โอกาสที่จะช็อตกันมันจะมีมากเลยตรงนี้เนี่ยผม เดาเอานะตรงนี้เนี่ย ก็เป็นจุดเนาะนี่เป็นจุดจุดหนึ่งเนาะที่ผมมาให้ดูเนาะเผื่อเพื่อนท่านใดมีปัญหาเนาะ ว่าแบบบางทีเจอปัญหาแล้วแบบแก้ไม่ตกอะไรอย่างนี้เนาะ อ๋อนี่ไงเพื่อนนี่ไงครับมันมีนะครับมันมีลายนะครับ มันมีลายอยู่เนี่ยนะฮะมีตรงเนี้ย นะฮะ มันจะมีลายตรงเนี้ยวิ่งผ่านมาตรงกลางตรงนี้เนาะเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งถ้าดูดีนะครับตัวนี้นะ เนี่ยเขาคงแบบไปงัดแล้วมันช็อตกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเขาไปขูดโดนเนี่ย นี่ไงนี่ไง อ๋อนี่ไง มือ ไปขูดโดนนะครับไปโดน เนี่ย นี่นะฮะตรงนี้เลยนี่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 เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับนี่นะฮะนี่เนี่ยมันจะมีเส้นเนี้ยลายวงจรคู่เนี้ยพาดผ่านตรงนี้วิ่งไปบนเนี่ยนะฮะ วิ่งไปข้างบน วิ่งมาหาแถวๆนี้นะฮะ นี่นะฮะเนี่ยไปโดนมันนะแล้วก็เอามันติดแบบ เอามันไปติดกับขานี้นะครับเนี่ยมันเป็น เนี่ยเส้นเนี้ย เนี่ยเส้นเนี้ย นี่ไง ผมเจอละ ปัญหาที่ทำให้เสียงไม่ดัง เนี่ยเส้นนี้เลยเส้นนี้เลย นี่เลย มันเป็นกาว จะมีกาววิ่งมาทำไมนะครับ ผมดึงออกเลย เนี่ย เดี๋ยวผมวัดมิเตอร์ นี่ไงหายแล้ว นะครับ หายแล้วหายแล้วครับ นี่ไง นี่นะฮะสาเหตุที่ทำให้มันช็อตเนาะถ้าอะไรเผื่อนี่ผมก็มาทำคลิปไว้ให้ดูเนาะเพราะว่าบางทีก็มีคนแบบเปลี่ยนแล้วสำเร็จเนาะบางคนก็เปลี่ยนแล้วมันก็ไม่สำเร็จเนาะเพราะว่า นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราบางทีเราไปโดนมันอะไรอย่างงี้ไงเราอาจจะ เครื่องมืออาจจะไม่ถึงอะไรอย่างงี้หรือหัวแรงมันอาจจะไม่ค่อยร้อนหรืออะไรหรือมือเราอาจจะหนักไปอะไรอย่างงี้นะครับเลยไปโดนมันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าลายวงจรเส้นนี้มันมีประโยชน์อะไรเนาะเดี๋ยวผมลองขูดดู ทำไม เขามีไว้ทำไมนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อน มันวิ่งมาหาตรงเนี้ยเนี่ย มันรอดมางั้นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจน่าจะเป็นเศษอาจจะเป็นเศษกาว นะครับ เป็นกาวทั้งคู่นะ แต่มันลอดผ่านไปตรงเนี้ย นะครับ โอเคเราเจอจุดแล้ว เราใส่คืนให้ เจ้าของบอร์ดเนาะเขาก็กังวลไง ใส่แล้วมันทำไมไม่ดังอะไรอย่างงี้ไงจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์เนาะมันเป็น <laughs> มันก็ มันละเอียดอ่อนอ่ะมันต้องมีจริงๆแล้วถ้ามันจริงๆมันทำได้นะแต่ต้องค่อยๆทำนะครับแล้วก็อีกอย่างคือ ถ้ามีปัญหาเนี่ย ก็ปรึกษาผมได้เนาะผมดูให้ แต่บางที นี่ผมก็ดูผมก็ไม่รู้นะผมก็ต้องมิเตอร์วัดเอาไงผมถึงบอกไงว่า มันต้องใช้มิเตอร์อ่ะหรือไม่ก็ต้องแบบมีกล้องดูอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คืออาการมาคือไม่ดัง นะครับ มาก็คือ เสียงไม่ดังนะครับ โมนะครับ ไม่ดังทั้งกลางทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดังแค่ ไม่ใช่ไม่ดังแค่ sub อย่างเดียวนะครับ กลางก็หายไปเลยนะครับ ช็อตตรงนี้เองนะครับ คือถ้ามันช็อตเนี่ยบางที เขาเรียกว่าอะไร ระบบมันก็มันมี safety มันเนาะ มันมีระบบตัดของเขาอะเนาะ เขาก็จะแบบ เหมือนเขาก็จะ เหมือนมันทิปอะนะครับ ก็ตัด นี่นะ เติมขวด เจอละ นี่นะครับในที่สุดก็เจอ <laughs> ผมก็นั่งมิเตอร์อยู่พักหนึ่งนะครับ หายแล้ว เดี๋ยวผมลองจิ้มก่อน เนี่ยหายช็อตแล้วอะ หายแล้ว เดี๋ยวผมลองเพลงก่อน ผมว่าน่าจบแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้ต่อกลับเลย เอ๊ะ มันเป็นกาวทั้งคู่ ไม่น่า ไม่ต้องต่อก็ได้ครับ เส้นนั้นมันเป็นกาว มันเหมือนเป็นเศษเหลือจากการแบบทำวงจรอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเหมือนเป็นติ่ง <laughs> เป็นติ่งของกาว เดี๋ยวผมลองให้นะฮะ ลอง เนี่ย โอเคนะครับ ดังหมดแล้ว จบนะครับ จบข่าว จบข่าวนะครับ โอเคนะครับ สรุปนะครับ ก็คือตัวเนี้ยไอ้ตรง มันจะมีเศษเมื่อกี้เนาะ ในคลิปเนาะ มันจะมีเศษเนาะ เป็นเศษแบบ เป็นเศษขาเล็กๆนะครับ ช็อตกาวอยู่นะครับ ช็อตลงกาวอยู่ โอเคนะครับ จบตัวนี้เนาะ สบายใจได้แล้วนะครับ ลูกค้า <laughs> นี่เขาโม L ไง แล้วเขาไปขูดน่าจะไปโดนนะครับ อาจจะมือหนักไปหน่อย หรืออาจจะจังหวะมันมองไม่เห็นนะ มันเซเลคจริงนะครับ เนาะ เผื่อใครเจอนะครับ ตัวนี้เป็นZKTB 21บวก F ผมคิดว่าทรงน่าจะคล้ายๆกันนะ ไม่ว่าจะบวก F หรือ TB ธรรมดาเนาะ นะฮะ ผมว่าน่าจะเหมือนกันเนาะ นะครับ